เต่า ก็ถือว่า เป็น สัญลักษณ์ ประจำทิศในวิชาฮวงจุ้ย เป็นหนึ่ง ในสี่สัตว์ สำคัญประจำทิศและมีตัวตนจริงๆ นั้น เขาก็นิยมที่จะเลี้ยงเต่า ไว้ภายในบ้าน ถ้าไม่เลี้ยงก็หาเต่าที่เป็น รูป ต่างๆอาจจะเป็นทำมาจาก หินแกะสลักหรือว่า พวก อัญมณีมีค่าที่แกะเป็น รูปเต่า ถ้าจะนับแล้วก็คือเต่าเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของ ความมีอายุยืน เก็บความลับของจักรวาล โดยเฉพาะกระดองเต่านี้เขาก็เอานำมาใช้ในการพยากรณ์ ถ้าจะเทียบกันไปแล้วนะเต่าเป็นสัตว์ที่มีอายุยืนที่สุดเลย ทน ทั้งความหิวความกระหาย สมควรที่จะ เลี้ยงเต่า ไว้ภายในบ้าน